Ford F-150 Lightning รุ่นสมรรถนะสูงที่ Ford Performance กำลังจะเปิดตัวอาจถูกใช้ชื่อว่า Flash ตามชื่อที่พวกเขาได้มีการยื่นจดเครื่องหมายการค้าในสหรัฐอเมริกาเมื่อเร็วๆนี้ ค่ายวงรีสีฟ้าได้ยื่นจดสิทธิบัตรชื่อดังกล่าว เพื่อใช้สำหรับรถยนต์ รถกระบะ รถไฟฟ้า รถ SUV และชิ้นส่วนต่างๆ โดยสื่อต่างประเทศได้สันนิษฐานว่า ชื่อดังกล่าวจะถูกใช้กับชื่อรุ่นสมรรถนะสูงของกระบะไฟฟ้า F-150 Lightning ที่กำลังจะมาถึง F-150 Lightning รุ่นสมรรถนะสูง ถูกเปิดเผยภาพทีเซอร์ให้เราได้เห็นกันไปแล้ว เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยภาพหนึ่งเดียวที่ถูกโพสต์ลงทวิตเตอร์นั้น แสดงให้เห็นบางส่วนของด้านหน้ารถ ซึ่งถูกเปิดเผยโดยจิมฟาลี่ CEO ของ Ford และมีแดเนียล ริคาโด นักแข่งรถสูตรหนึ่งจากทีมเรดบูลร่วมชมอยู่ด้านข้าง ฟาลี่ยืนยันว่ารถกระบะรุ่นนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในกลุ่มผลิตภัณฑ์รถ EV สมรรถนะสูงของแบรนด์ ร่วมกับ Mustang Mach-E 1400 Ford Transit Supervan 4 และ Mustang Cobra Jet 1400 ซึ่งทั้งหมดล้วนแต่มีตัวเลขพละกำลังแรงม้า 4 หลัก ดังนั้นจึงสันนิษฐานว่า F-150 Lightning รุ่นสมรรถนะสูงอาจมีพละกำลังมากกว่า 1,000 แรงม้าด้วยเช่นกัน